ใหญ่กว่าตูเญซ บุรีรัมย์เล็งกองหลังรายนี้เสริมทัพแทน ข่าวลือมาแรง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เล็งคว้ากองหลังโครเอเชีย เจ้าของความสูง 192 เซนติเมตร มาแทนอันเดรส ตูเญซ ที่เพิ่งยกเลิกสัญญาไป หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทำการยกเลิกสัญญากับอันเดรส ตูเญซ กองหลังชาวเวเนซุเอลา ที่อยู่รับใช้ทีมมานานถึง 7 ปี ไปเมื่อไม่นานนี้ ล่าสุดมีข่าวลือมาแรงว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เล็งตัวตายตัวแทนของอันเดรส ตูเญซเอาไว้แล้ว และเขาก็คือเรนาโด เคลิก แนวรับชาวโครเอเชียวัย 29 ปี ของทีมซิบาเลียในลีกรองโครแอต โดยเรนาโต เคลิกนั้นถือเป็นกองหลังรูปร่างสูงใหญ่ เขาสูงถึง 192 เซนติเมตร ซึ่งตัวใหญ่กว่าตูเญซพอสมควรเลยทีเดียว ตูเญซสูง 187 เซนติเมตร สำหรับเรนาโต เคลิก เคยค้าแข้งมาแล้วกับหลายทีมในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นสโลแวน ลิเบอเรก เช็ก ปาโดวา อิตาลี ปุสกัส ฮังการี ไคโอวา โรมาเนีย และซิบาเลีย ทีมในลีกรองของประเทศโครเอเชียในปัจจุบัน นอกจากนั้นเขายังเคยติดทีมชาติโครเอเชีย รุ่นเยาวชนมาแล้วทุกชุด เช่น U16 U17 U18 U19 U20 และ U21